กิจกรรมที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะถือว่าเป็นต้นแบบของโรงเรียนผู้สูงอายุระดับประเทศที่เน้นสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับผู้สูงอายุควบคู่ไปกับทักษะในการดูแลตนเองและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณตาคุณยายที่กำลังเต้นเพลง Chicken Dance เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีที่เสริมสร้างความแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตช่วยทำให้ผู้สูงอายุห่างไกลจากโรคซึมเศร้าต่อชีวิตที่ยืนยาว
แม่บ่ได้มาเรียนหนังสือดอกลูกบ่ได้เขียน เขาพุ่นกับเขาโรงเรียนวัดแม่นบ่ล่ะสมัยนั้นเพิ่นได้มีผอเพิ่นไปเอิ้นมามาเข้าโรงเรียนมาตุ่มมาซุ่มกันแล้วมันโลดสนุกเฮาได้ความรู้ได้ความคิด อือได้เสียงหัวเราะแม่โลดสนุกร่าเริงอะนะแม่ก็เลยเอาเอากิจกรรมส่วนนี้เข้าไปใส่ในบ้านเฮาในเฮียนเฮาให้ลูกให้หลานเฮา
นะคะ
ตัวลูก
ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผู้หนึ่งมีหนึ่งมาจังสมุนไพรมามือหนึ่งก็มาอบรมสมุนไพรผู้หนึ่งได้สมุนไพรหนึ่งมามาก็มาเฮ็ดนำกันแล้วก็มาเฮ็ดแล้วก็ ม่วนนำกันนะคะถึงกิจกรรมออกกำลังกายก็ได้ออกกำลังกายจังซี่นะคะ
มี มีมีการกระตุ้นให้ให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้มาพบปะสังสรรค์กันและมารีแลกซ์มาได้ความรู้เกี่ยวกับบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ ในบางสิ่งบางครั้งเขาก็ได้มาเห็นว่าการมันมีกลุ่มอาชีพต่างๆเขาก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ที่นี่เปิดทำการเรียนการสอนเดือนละสองครั้ง โดยเน้นความสุขและเสียงหัวเราะเป็นสำคัญ หลักสูตรการเรียนประกอบด้วยการให้ความรู้ด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต ทักษะด้านอาชีพ การใช้ชีวิตเมื่อเข้าสู่สังคม และการมีจิตอาสา โดยจะสอนให้ดูแลตัวเองและผู้อื่น เน้นหลัก สามอ สองส รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพิ่มผักและผลไม้รสไม่หวาน ออกกำลังกาย ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ สอนวิธีคลายเครียดเพื่อให้อารมณ์ดี หยุดสูบบุหรี่ และงดดื่มสุรา นักเรียนทุกคนจะมีสมุดประจำตัวบันทึกพัฒนาการด้านสุขภาพ ซึ่งตั้งแต่เข้ามาเรียนที่นี่ ทุกคนมีสุขภาพกายและใจดีขึ้น
ผู้สูงอายุทุกวันนี้เด็กไปโรงเรียนลูกหลานไปทำงานผู้สูงอายุนั่งอยู่บ้านอย่างเดียวสถิติเรานับนับว่าประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุ อยู่แต่บ้านแล้วรอความหวังว่าลูกจะกลับบ้านยังไงทีนี้เราจะทำอย่างเงี้ยว่าถ้าเป็นแบบนี้โอกาสเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันต้องสูงแน่นอนเราถึงจะชักชวนผู้สูงอายุทั้งแกนนำผู้สูงอายุทั้ง ใครก็ได้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันเครือข่ายผู้นำชุมชนต่างๆไปเชิญชวนว่ามาทำโรงเรียนผู้สูงอายุกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็มีการคัดกรองด้วยผู้สูงอายุเป็นโรคเบาหวานเกือบสิบเอ่อโทษทีโรคความดันเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อด้วยเบาหวานและโรคที่จะต้องทานยาเป็นประจำอีกส่วนหนึ่งทีนี้เราก็ได้มามองว่าเราต้องจัดหลักสูตรเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพทั้งกายทั้งใจ
โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาพู่จัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานี ได้นำแนวนโยบายของกรมกิจการผู้สูงอายุ มาส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสพบปะทำกิจกรรมร่วมกัน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ มีโอกาสแสดงศักยภาพภูมิความรู้ที่สั่งสมมาถ่ายทอดแก่บุคคลอื่นๆ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้คำขวัญประจำโรงเรียน ตุ้มโฮม ฮักแพง แข็งแรง สุขี ชีวีมีคุณค่า
อ่าก็พอใจนะฮะก็ถือว่าหนึ่งเราเป็นทั้งต้นแบบแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุนะครับรู้จักระเบียบวินัยรู้จักการกินการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเขามีระเบียบขึ้นมีรักใคร่สามัคคีกันเดิมทีเนี่ยเขาจะติด ติดนาติดบ้านเขาไม่ออกสังคมแต่ตอนนี้เขาเขาออกสังคมเขาติดเพื่อน นะครับเวลาพักเที่ยงก็ไปทานข้าวร่วมกัน ส้มตำกิน ร่วมกันก็เป็นผลดีเขามีอะไรเขาก็คุยกัน นะครับผมว่า อยากจะฝาก ทั้งประเทศอยู่อยากให้ทำดูแลผู้สูงอายุช่วยกันนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุของเราได้ได้อายุยืนยาวขึ้น
โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาพู่มีผลการประเมินมาตรฐานการดำเนินงานอยู่ในระดับเกรด เอ เป็นต้นแบบและโรงเรียนนำร่องของประเทศไทยในการสร้างคุณค่าและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งสามารถนำไปสู่การขยายผลโรงเรียนในที่อื่นๆอย่างมีประสิทธิภาพสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นชัยทัศน์ช่วยวงย่าถ่ายภาพกิ่งการก้งซุย NBT ที วีอีสานรายงานจากจังหวัดอุดรธานี